อันนี้เราอยู่จอหอนะคะ ตลาด อ๋อ ตลาดโรงทอจอหอ นี่ ถ่ายให้ดูแล้ว นี่เรา
ทำไมส่งรูปนี้ไปในกลุ่มอ่ะ
ไม่เป็นไรไป
เขาจะว่า
ไม่ว่า
เขาจะว่าไอ้บ้า
ใครจะว่า
เป็นรูปกลุ่ม
อ่ะก็ให้มาของขวัญไงเอ็กชั่น ไม่มีอะไรจะเสียแล้วจ้ะอเมซอนเขาอยู่ตรงนี้
เดินนานเด้อเดี๋ยวเขาว่าเอาเดี๋ยว
เออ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  get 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 เราจะไม่เดินนานนะคะเพราะหาที่จอดรถไม่ได้เลยค่ะ เราจะมาหาเลือกซื้อกับข้าวไปกินนะคะ ไปจ้าไป กุ้งแช่ กุ้งแช่แปดสิบบาท โอ้ยคนเยอะมากเลยตลาดเนี่ย ชอบชอบ เขาเป็นงานปะหรืออะไร เดี๋ยวพาชมนะคะ โอ้โห หน้าดิฉันแบบหมดสภาพเลยตอนเนี้ย อันนี้เจ๊กัน อันนี้เจ๊กันนะคะ กำลังถ่ายรูปดาราอยู่
ใคร เป่า
อ่ะ เขาเป็นเน็ตไอดอลนะ <laughs> เออไม่เอามันมันมันร้านเยอะมาก นะคะ เห็นไหมถึงจะให้ใส่จะ น่าจะไปใช่เทศกาลมากกว่า
เมีย
อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ
อ่ะมีโต๊ะว่างนะคะจับจองที่นั่งได้เลยนะคะ
อ๋องานบอลลูนมั้ง
อยากทานเบียร์ยกไม้ยกมือได้นะคะ หรือรอไม่ไหวเดินมาที่ซุ้มเบียร์ได้เลยนะคะ
อ๋อเขาเป็นงานบอลลูนมากกว่านี่เขากำลังเป่าบอลลูน
ร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นพร้อมน้ำแข็งใสแก้วเลยนะคะ
โทษค่ะ
ราคาเท้าละ สี่ร้อยหกสิบเก้า ฟรีน้ำแข็งหนึ่งถังเลยนะคะ เดี๋ยวบอลลูนแสดงรอบแรกนะคะวงเสร็จก็จะเป็น
งานบอลลูนค่ะ งานบอลลูน
วงจันฉายเล่นเลยนะคะ ก็จะเล่นประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็พักเพราะว่าดนตรีกับบอลลูนจะเล่นสลับกันนะคะ
ไอ้เราจะได้กินซูชิแล้วเหรอ
เพราะตอนนี้บอลลูนขึ้นเราจะต้องใช้เสียงตรงด้านนี้นะคะถ้าดนตรีขึ้นเราก็จะไม่ได้ยินเสียงนะคะ
สิบบาทสิบบาท เอ้า ตายแล้ว ไฟดับ พี่พลกินซูชิปะ ซูชิ ซื้อสิบแถมหนึ่ง
อ่ะสักครู่นะคะ หกโมงสิบนาทีนะคะ เราจะเปิดพัดลมเป่าเลยนะคะ คอยอารักขาหลวงตานี่เดินไปก่อนเด้อฉันมาขายของก่อน
ไม่
ทางนู้นกับบางชาลีเนี่ยหมุนใหญ่เลยนะยกใหญ่เลยนะ กามแขนขึ้นพักๆเลย
ขอบคุณค่ะ
เอาเลยเกมเอาเลย เอาเลยลูกค้ารอค่ะ อย่าให้ลูกค้ารอนาน
แล้วเราก็จะเออ อุ้ยเป่าแล้วเหรอบอลลูน เดี๋ยวดูดูบอลลูนก่อน
อยากให้ลูกค้าถอยหลังอ่าหนีทางด้านนี้สักครู่นะคะ นั่นแหละค่ะลูกค้าถอยหลังสักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้บอลลูนเขาขึ้นแล้วเขาตั้งนิ่งก่อนลูกค้าค่อยขยับเข้ามาถ่ายรูปได้นะคะ ขอพื้นที่นิดนึงสักครู่ พอบอลลูนเขาขึ้นได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปถ่ายรูปได้เลยนะคะ ฝากลูกค้าที่นั่งทานด้วยนะคะ เก็บทิ้งลงถังขยะให้ด้วยนะคะ ถ้ามองไม่เห็นนะคะ ตรงหน้าบอลลูนก็มีถังด้วยนะคะ ตรงไฟกระดาษนะคะ ไฟด้านทางด้านนี้นะคะ ก็มีถัง ขยะมีถังขยะวางอยู่นะคะ จะเป็นถุงดำก็ทิ้งได้เหมือนกันนะคะ หรือถ้าลูกค้าจะนั่งต่อแล้วโต๊ะเหนียวยังไงเรียกหาป้าแตนได้นะคะป้าแตนใส่ใส่เอี้ยม
บอลลูนขึ้นจ้าอู้
ขาวนะคะ ป้าแตนสามารถมาเช็ดโต๊ะให้ได้แต่ไม่สามารถเก็บขยะให้ใครได้นะคะ อ่าลูกแรกมาแล้วสีสดใสมากเลย แล้วเขาจะขยับไปอยู่ทางด้านหน้าไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ ลูกค้าขยับก่อนได้นะคะเดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปกันใหม่นะคะ อ่าบอลลูนลงนะคะ เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวให้เขานิ่งๆให้เขาทำได้สามลูกก่อนค่อยถ่ายก็ได้นะคะ
ไปค่ะไปไป แค่มีสามลูกค่ะ
พอเบิร์นไฟพร้อมกันได้สามลูกแล้วลูกค้าอยากเข้าไปจับตะกร้าขายได้ก็เข้าขายได้เลย น้องขึ้นให้ครบก่อน
ฮัลโหลค่ะ อุ้ยอากาศร้อนมากอันนี้พิซซ่า ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ เลือกไม่ถูกเลย อันนี้ผัดหมี่ ผัดหมี่ไอ้นาง คิวก็ยาวมาก เขามีสองช่องแต่ว่าเราจะหาเรายังหาซื้อยังไม่ได้เลย เดี๋ยวหาซื้อก่อนแป๊บหนึ่ง เพิ่งได้อย่างเดียวเองค่ะ เราเพิ่งได้อย่าง เดียวเองนะคะ เราจะซื้ออันนี้ดีกว่า เรียบร้อยค่ะ ได้ถ่ายรูปคู่กับดารานะคะ เจอกันนะคะ โอเค น้องหญิงไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ตลาดนู่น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  นี่ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ แล้วเจอ กัน โอ้ยร้อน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  อากาศร้อนมากค่ะ ร้อนอบอ้าวนะคะ ไปแล้วค่ะ น้องหญิง นี่ หมดแล้วค่ะ หมดสภาพเลย วันนี้อากาศร้อนมาก เมื่อกี้ฝนตก ตอนนี้ร้อนแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย